ออกมารับพัสดุนะคะทุกคน แดดร้อนอยู่
It's your end.
So ends right เดี๋ยวเราจะออกไปที่ MVD Express กันนะคะทุกคน ไป renew ใบขับขี่รถยนต์ ต่อใบขับขี่รถยนต์ สามีบอกว่าเขามาส่งของให้แกแล้ว แต่ก็ไม่เห็นนะ มาส่งตรงไหนเนาะ อย่าบอกนะส่งผิดบ้านเลขที่
Out there.
หืม
Let's go to the shopping.
โอเค let's go.
Make it angry big.
โอ้ baby always angry angry มาคิดหนักแต่เนาะก็ลูกสาวเมีย Come get inside, babe. Melina, come get inside. ยังไม่เห็นแพ็กเกจแกมาส่งนะคะ แกบอกว่าแพ็กเกจแกมาส่งแล้ว มาส่งตรงไหน อีหลามารอผู้ใดเนาะ นั่งรอผู้ใดเนาะ พ่อแม่อีหลาไปไสหลามานั่งรอผู้ใดเนี่ย สามีก็ให้มานั่งตากแดดตากลมตากงายอยู่เว้ย รอผู้บ่าวมาส่งแพ็กเกจ มาหรือยัง ผู้บ่าวมาส่งแพ็กเกจแล้วหรือยัง